สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะคะ เบลพารวยแฟนเพจ แล้วก็ YouTube ช่องน้องเบลพารวยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เบลด้วยนะจ๊ะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า วันนี้มาเจอกันนะคะ เวลา 10 โมงครึ่ง 10 โมงครึ่ง พอดีเป๊ะเลยนะคะ ตอนนี้ 10 โมงพอดีเป๊ะ ที่เบลแจ้งนะคะ เมื่อวานนะคะ ที่เบลบอกว่าเลขสาวน้อยร้อยล้านนะคะ มาแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ชุดล็อกวงในนะคะ อันนี้เป็นเลขล็อกเหมือนกันนะคะ เลขล็อกแต่ว่าเม็ดเดียวค่ะชุดนี้ ที่เบลแจ้งว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเมื่อคืนเบลจะได้ไลฟ์สด 2 ทุ่มนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่านั่นแหละค่ะ กินข้าวซุมกันพี่น้อง เฮ็ดแนวกินกะกลับดึกค่ะ กว่าจะล้างถ้วยล้างชามแล้ว 3 ทุ่มกว่าค่ะ มาถึงบ้านก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดเลย ก็เลยมามื้อนี้ละจ้า ตามที่แจ้งว่าถ้าบ่แม่นมื้อคืนก็จะเป็นมื้อนี้ 10 โมงนะคะ 10 โมงนะคะ สาวน้อยร้อยล้านจ้า เลขวิ่ง 10 ล้านมายัง มาแล้วจ้า เลขสายทหารมาตัวเดียวนะคะ มาตัวเดียว รู้สึกว่าจะมาอะไรล่ะ เลขสายทหารนะคะ เลขสายทหารเนาะ ใช่ละ เลขสายทหารมาวิ่ง 1 นะคะ ใบแรกมา 1 นะคะ สายทหารนะคะ สายทหารมา 1 ค่ะ 1 ใบที่ 2 ยังไม่มานะคะ มาใบแรกก่อนนะคะ ใบที่ 1 นะคะ ใบที่ 2 รอก่อน ดีแล้วค่ะ อย่าให้มาหลายใบหลาย ถ้ามาเร็วๆ คือจั่งงวดที่ผ่านมานะคะ จะมาเร็ว พอสายทหารมาเร็วนะคะ เลขวิ่ง แล้วบัดนี้ก็จะมาเป็นห้าใบหกใบเลย ถ้ามาซ่าๆ จั่งซี้น่าจะมาบ่เกินสามใบจ้ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เบลก็จะลงแค่สองใบแค่นั้นใบที่สามเบลบ่ค่อยลง เพราะว่าที่เบิ่งมาใบที่สามจะบ่ค่อยเข้าแหมค่ะ มันจะเข้าบ่ใบที่หนึ่งกับใบที่สองแค่นี้ ใบที่สามนานๆที่จะเข้านะคะ ส่วนใหญ่ใบที่สามจะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮาก็ต้องคัดต้องกรอง แน่นิดนึงเนาะจ้ะบ่แม่นว่าเฮาจะบ่พิจารณาหยังก็จะลงโลดจั่งซี้มันก็บ่แม่นเนาะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้เบลด้วยวันนี้ทางเพจเบลไลฟ์สดทางเบลพารวยแฟนเพจนะคะ ขึ้นมาให้เบลเราจะมือนี่แต่ว่าจะขึ้นในจังมือรอบก่อนนะขึ้นช่องมาให้เบล วันเดียวแล้วก็ปิดเบลอีกเบลก็เลยไปไลฟ์อีกช่องนึง แล้ววันนี้มาเปิดให้เบลอีกนะคะทางเพจน้องเบลพารวยเบลก็เลยลองไลฟ์สดอีกแล้วมาคอยดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะจะปิดเบลอีกไหม ต้องใส่ความระมัดระวังอย่างสูงเลยค่ะทางเพจเพราะว่าเฮามีประวัติขอบที่แบบโดนปิดมาแล้วสองครั้งถ้าครั้งที่สามปิดอีกนี่ก็ย่านแบบบ่ได้ขึ้นอีกเลยอยู่ช่อง สวัสดีจ้าคุณมาเวลคุณธัญทิพย์คุณวาวาวคุณเปียนะคะคุณจินตนาคุณเตือนคุณซันเดย์คุณรักคุณมานะคุณนริสา คุณทรัพย์กวินคุณธนวัฒน์คุณสมศักดิ์คุณบุษยาคุณ MD1 MD2 สุวิทย์คุณวิราพันธ์คุณพี่เมย์คุณเสรีคุณยุพาพรทิพย์ คุณอ้อยคุณเกศรโอ้ยหลายจ้า <laughs> เดี๋ยวเพิ่นจะมาคุณอันดาคุณขวัญใจคุณปัญญดา คุณชัยชนะคุณ อะไรอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษขออภัย ทางเพจกะคอมเมนต์บ่ขึ้นคอมเมนต์บ่ขึ้นจ้ะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยไม่เห็น สวัสดีค่ะทักทายกันมา <laughs> สาวน้อยร้อยล้านนะนางเอกของช่องที่จริงน้องส่งให้ เดี๋ยวไปดูก่อน ส่งให้ตั้งหลายวันแล้วนะเบลเพิ่งได้ลง ส่งให้วันไหนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูก่อน ส่งให้ตั้งแต่วันที่23วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้24เหรอคะวันนี้วันที่เท่าไหร่ งงกับวันที่อีกแล้ว วันนี้25แล้วส่งตั้งแต่วันที่23 4 โมงนะ ที่จริงน่ะเบลว่าจะไลฟ์ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะเป็นมาวันนี้วันที่25เพิ่งจะได้มาก็มาดูว่ามันจะถูกไหมนี่งวดก่อนเดี๋ยวให้งวดก่อนให้ดูนะคะ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็เห็นหลังหวยออกเหมือนกันนะคะนี่ค่ะงวดก่อน1828 12 82 12มันจะจริงไหมก็ไม่รู้แต่ได้มาเขาก็นำมาฝากนะคะนี่คืองวดก่อนนะ งวดก่อน งวดเก่างวดก่อน ทางเพจให้ทางเพจดูด้วย เพจเป็นหยังหมู่จ้า สติกเกอร์ขึ้นบ่ได้มื้อนี้ เพจก็เลยต้องเอามาโชว์หน้าจอคือกัน นี่คืองวดเก่างวดก่อนนะคะ ทางเพจนะคะ รอเซียนบางแค เซียนบางแคยังไม่ได้มีเวลาทำเลยค่ะ เบลทักไปแล้ว เขายังไม่มีเวลาทำนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาทำเสร็จแล้วก็ตามมาให้เหมือนเดิมนะคะ โอเค นี่คืองวดเก่าอะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอแชร์กำลังใจให้เบลแหน่เด้อ หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากครับจ้า สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยเบลจะส่งลงกลุ่มก่อนหวยออก 2 วัน วันนี้หวยออกวันที่ 1 ตุลา เบลจะส่งลงกลุ่มวันที่ เดือนนี้มีจักมื้อจ้ะ กันยา ส่งลงกลุ่มวันที่ 29 เนาะ 29 30 เพราะว่ามันมีแค่ 30 วัน ส่งลงกลุ่มวันที่ 29 นะคะ สำหรับรัฐบาลไทยนะคะ เวลา 7 โมงเช้านะคะ ส่ง 29 30 1 ส่ง 3 วันค่ะ 29 30 1 นะคะ ส่งลงกลุ่ม 3 วัน เวลา 7 โมงเช้ารอบเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ละวันเราจะส่งรอบเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ส่งหลายรอบ ส่งหลายรอบไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีแนวทางอื่นด้วย ทั้งหุ้น หุ้นตลอดทั้งวัน ฮานอยลาวอีก มันมั่วค่ะ มันงงอยู่แล้ว เดี๋ยวก็หากันไม่เจออยู่ดี ถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มอยากได้รัฐบาลไทยก็ต้องดูเวลา 7 โมงเช้านะคะ ส่งให้นะคะ วันที่ 29 30 1 นะคะ โอเคนะคะ สำหรับตัวเลขสาวน้อยร้อยล้านนะคะ ใครเตรียมตัวพร้อมก็ขอแชร์ให้เบลด้วย แล้วก็พร้อมรวยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูเลยวันนี้ เลขล็อกสามตัวบนสาวน้อยร้อยล้านจะเป็นตัวไหน สถานที่ก่อน จัดสถานที่ก่อน อ้าว ทำไมกลับกล้องไม่ได้ โอเค สวัสดีจ้า คุณแสงดาว สวัสดีค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเบลกลับหลังกล้องก่อน มันเห็นบ่ล่ะจ้า มันชัดบ่ ทางเพจโอเคไหมจ้า ทางเพจ ทาง YouTube โอเคเนาะ เลขชุดนี้รู้สึกจะ ดังมากแล้วนะคะมาหลายสำนักมากเลยเมื่อวาน เลขประมูลก็มาชุดนี้นะคะเลขประมูลแต่ว่าสาวน้อยมาก่อนเลขประมูลอีกนะเบลลงทีหลังเขาเฉยๆเบลลงทีหลังเขาเฉยๆที่จริงสาวน้อยมาก่อนเลขประมูลแต่ที่จริงเลขชุดนี้น่าจะมาหลายสำนักแล้วละจ้ะ467 746นี้6764สาวน้อยร้อยล้านที่จริงเขาจะมีโลโก้กองสลากอะไรนะคะเบลตัดออกนะคะเบลตัดออกเบลให้เห็นแต่แค่นี้นะคะ กลัวมันผิดนะคะเราก็ต้องตัดออกไปเลย แค่นี้ก็น่าจะโอเคอยู่ไม่ต้องมีโลโก้อะไร เมื่อวานเลขประมูลเราก็ได้ชุดนี้เนาะ ก็ดีเหมือนกันนะพูดถึงถ้า มันมาตรงกันมันไม่ต้องไปซื้อหลายตัว ถ้าว่า6764ออกไปแล้วมันจะมาอีกไหมยังเหลือ74นะคะถ้างั้น74ยังไม่ออกนะคะ ก็ซื้อ74ก็ได้ถ้าว่ามันจะออกอีกไหม76กับ46มันออกไปแล้วใช่ไหมก็เหลือ7447นะคะที่ยังไม่ออกอะค่ะ ก็ดีเหมือนกันจะได้ประหยัดงบนะคะซื้อเม็ดเดียว7447แต่ว่ามันโอกาสเลขออกตัวเดิมมันก็มีสูงเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันออกตัวเดิมๆกันหลายงวดซ้อนมากกันเก้าเก้าเพิ่งออกก็ออกอีก ออกซ้ำๆกัน หรือว่าจะออก6677เป็นไปได้นะคะเลขเบิ้ลงวดนี้นะ งวดนี้66เอ้ย6776นี้ดังระเบิดเถิดเทิงไปเลย สวัสดีค่ะคุณแม่ทุมมี สวัสดี FC ทางเพจด้วยนะคะเพราะว่าเบลไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ไม่ขึ้น ป้าเสงี่ยมมาแล้วเพิ่งมาจ้าคุณป้าเลขชุดนี้ก็มาตรงกับเลขประมูลเลยจ้าหมู่บ้านเลขประมูลเท่ากับลงไปแล้ว ตรงกันเป๊ะเลย สวัสดีค่ะ งวดก่อน812ค่ะ งวดก่อนชุดนี้มา812นะคะแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่า เห็นหลังหวยออกค่ะบอกตรงๆว่าเห็นหลังหวยออกนะคะ น้องก็เพิ่งได้มางวดแรกนะคะก็เลยนำมาแบ่งปันแต่ว่าเลขชุดนี้นะมันตรงหลายสำนักแล้วล่ะค่ะ ก็เอามาให้เบิ่งซื้อว่าน้องก็ได้มาคือกันชุดนี้ เลขล็อก3ตัวสาวน้อยส่วนเลขล็อกวงในสาวน้อยร้อยล้านก็มาก่อนหวยออก1วันนะคะคือวันที่30นะคะเดี๋ยววันที่30เดี๋ยวตามให้นะจ๊ะเลขสาวน้อยร้อยล้าน สาวน้อยร้อยล้านช่องเบลช่องเดียวเลยนะคะน้องไม่ได้ปล่อยที่ช่องอื่นนะคะ หรือจะออกตัวเก่า64ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะ โอกาสออกตัวเก่าก็สูงนะงวดนี้นะ ทั้งเบื่อซุ่ม มาปักลิงก์ฉวยโอกาส ปักลิงก์อันเว็บหวยนะแม่จ๋าอยู่ใต้คลิปเฮานะ ไม่งงมากเลย ตามลบก็จะไม่หวาดไม่ไหวเยอะมาก ให้กำลังใจค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะ เบลเป็นไซนัสอักเสบนะ เบลปวดฟันแหมจ้า เบลว่าไซนัสลงฟันเบลแล้วล่ะ ปวดข้างขวานะคะ แล้วถึงทีนี้มันเคยเป็นหนึ่งรอบนึงแล้วใช่ไหมปีนี้ รอบแรกที่เบลเป็นน่ะ ปวดฟันมากเลยนะ ปวดร้าวไปหน้าครึ่งซีกเลย ขึ้นจมูก มันปวดแน่นๆ แล้วมันก็ปวดฟันแม่นบ่ แล้วเบลก็บ่รู้จักโรคไซนัสมาก่อนเลย คือบ่ได้รักษาไซนัสเลยค่ะ คิดแต่ว่าเจ้าของเป็นไมเกรน ไมเกรน กินแต่ยาไมเกรน ยาพาราอยู่จั่งซั้น เพราะว่าเป็นภูมิแพ้ บัดนี้ภูมิแพ้เรื้อรังบ่หายจักเทื่อ กลายเป็นไซนัสอักเสบเลยจ้ะ พอมารอบนี้อากาศเปลี่ยนแปลง กะทีแรกที่เบลว่าเบลปวดหัว เบลจี๊ดตรงนี้แม่นบ่ มันก็อาการเริ่มต้นของการเป็นหวัด ก็ว่ามันเจ้าของปวดหัว ไมเกรน บัดนี้มันก็ลามมาเป็นว่าเบลเป็นขี้มูกข้างเดียวแม่นบ่ ว่าปวดข้างเดียวเป็นแต่ขี้มูกจั่งซี้ ไหลอยู่ข้างเดียว ขี้มูกไหลตลอดเวลา ที่ไหนได้มันคือหนองของไซนัสจ้า เพิ่นว่ามันเป็นหนอง เขาเรียกว่าหนองไซนัสเนาะ ที่จมูก ในจมูก เราต้องล้างจมูก แล้วก็เพิ่งไปคลินิก บ่ได้แม่นไปคลินิก เราไปร้านขายยาเภสัช เภสัชกรเลยจัดยามาให้ ยาฆ่าเชื้อให้กินต่อเนื่อง 14 มื้อ แล้วก็ซื้อชุดล้างจมูก แล้วก็มียาแก้ปวดมานำค่ะ เบลปวดฟันนำ ถ้ามันลงฟันนี่แย่เลยเดะค่ะ อันตราย ต้องไปถอนออกอย่างเดียว เบลว่าอยู่ เบลคือเป็นเสียวๆ ฟัน ที่ไหนได้เจ้าของนี่ป่วย หลายโรค สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ใครเข้ามาแล้วก็แคปเอาหน้าจอเลยนะคะ เลขก็ตามนี้ค่ะ มีแค่นี้ เลขมีแค่นี้นะคะ สาวน้อยร้อยล้านมีไม่เยอะค่ะ ล็อกวงในอีกรอบนึงนะคะ ก่อนหวยออก 1 วันนะคะ ล็อกวงในอีกรอบนึงจ้ะ ขอให้รวยๆ ทุกท่านเช่นเดียวกันนะ เซียนอัศนีคือเงียบแต่ลงไปแล้วสองรอบเด้จ้ะ เซียนอัศนี <laughs> เวลาบ่ตรงกัน ยังเหลืออีกรอบนึงอยู่จ้ะ เลขรู้ตนซาดเซียนอัศนีเนาะ รอเลขรู้ตนซาดเซียนอัศนีอยู่จ้ะ ไซนัสมันสิเป็นยามเราเป็นหวัด แล้วมันก็จะมาเป็นเลย เกี่ยวกับทางเดินหายใจ ขอบพระคุณมากๆทุกกำลังใจนะคะ กินยาฆ่าเชื้อติดต่อกัน 14 วันค่ะ เพิ่งกินได้วันแรกเอง หนทางยังอีกยาวไกล ยาฆ่าเชื้อมันต้องกินให้หมดเนาะ ถ้ากินไม่หมดมันจะดื้อยา 14 มื้อบานนี้จะลืมกินบ่ล่ะค่ะบานนี้ ใส่นั้นมันจะเป็นเว้าดังมืบๆเนาะ เว้าดังมืบๆ ชลบุรีตอนนี้แดดอ่อนๆ บ้านเบลก็ครึมๆว่าจังฝนตกนี่ล่ะ สวัสดีค่ะป้าพักมาแล้วป้าพัก สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน คุณอัมพล คุณสมศักดิ์ คุณพิกุล คุณสมจิต คุณโฟลก 67 ดังมาก ใช่ค่ะ 67 ดังมากเลย 67 ชอบซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย <laughs> ว้าวุ่นเพราะว่าเจ้ามืออั้นหมด หาซื้อไม่ได้ ถ้าออก 67 นี่แบบก็คือสุดยอดเลยนะคะ ทั้งเลขคำนวณนี้คือมา 67 กันหมดเลย เลขคำนวณเลขล็อกเลขลับอะไรนี่ก็มา 67 กันหมดเลยค่ะ ป้าพักบอกได้ 468เหรอคะ เฮ้ย ไปเห็นที่ไหนนะ คุ้นๆชุดนี้ ป้าพักได้ 468 แคปเลย เราก็เห็นกันเป็น10 นาทีแล้วด้วยนี่ ไม่ได้ว่าให้เพิ่งได้ให้มา มันน่าจะไม่ออก มันออกยากใช่ไหม มันออกไปแล้วเนาะ รอบนั้นมันออกอะไรนะคะ 76เหรอคะ ออกไปแล้วใช่ไหม หรือว่ายังไม่ออกไปก็ 78 นะรอบนั้น ซื้อก่อนหวยออก1วันยังรับเหรอคะ งวดก่อน812ค่ะ แต่ก็เห็นหลังหวยออกนะคะ งวดก่อนเขาก็ได้มาตรงๆ812แต่ว่าเรามาเห็นหลังหวยออกแล้วค่ะ อย่าโชว์เลขนางนานเบลผิดกฎเบลก็เกรงใจนี่ละจ้าให้ FC เบิ่งเนาะพอแล้วล่ะเนาะจ้าผู้ใดบ่ทันก็กลับไปเบิ่งย้อนหลังเอาผู้ใดเบิ่งบ่ทันกลับไปเบิ่งย้อนหลังเอาเนาะจ้าบัดนี้ผิดกฎอีหลีจ้าถูกปิดไปแล้ว 2-3 รอบแล้วช่องก็ได้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องโชว์ตัวเลขนำนี่ละจ้าคิดว่าหลายๆอย่างอ่ะโอเคสายทหารบอกว่าให้หนึ่งไม่เห็นมีหนึ่งเลยค่ะก็คนละที่ไงคะอันนี้ก็ไม่ใช่สายทหารเนาะสายทหารมาหนึ่งนะคะใบแรกหนึ่งอาจจะมาล่างก็ได้นะคะหนึ่งอาจจะมาล่างก็ได้ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ครับเป็นโรคซับจาง <laughs> เป็นโรคซับจางคือสิเป็นกันหลายดอกจ้าโรคนี้ซับจางอ่ะโอเคนะคะใครมาไม่ทันมาทีหลังดูย้อนหลังนะจ๊ะสำหรับเลขก็467เหมือนเดิมนะคะตรงกับเลขประมูล467แล้วก็ไปตัดเล่น47 46 47นะคะ467 46 47 67ค่ะ ถ้าตัดเนาะ 467 เม็ดเดียว หมุน 6 ประตูเลยนะคะ หลายสำนักก็มาแล้วล่ะชุดนี้นะ บ่ยาก แต่ว่าจะซื้อได้บ่เท่านั้นล่ะจ้า ฟ้าวไปหาซื้อเพื่อมันแม่น แต่ว่าก็อย่าซื้อหลายเด้อจ้า ระวังด้วย เพราะว่ายังมีอีก ล็อกวงในของสาวน้อยอีก จะมาตรงกันไหมก็ต้องมารอลุ้นนะคะ ล็อกวงในน้องสาวน้อย ก่อนหวยออก 1 วัน ก่อนหวยออก 1 วันนะคะ สาวน้อยร้อยล้านนะคะ ชุดล็อกวงในชุด 3 ตัว 3 ชุดน่ะ ถืกทุกงวดดิค่ะ แต่ว่าต้องตัดเล่น ตัดเล่น ตัดเล่น แต่ว่าจะถืกทุกงวดเลย ลองเอามาเปรียบกันเบิ่ง โอเค สำหรับวันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ใครเพิ่งมาทีหลังก็ดูย้อนหลังนะคะ แล้วก็กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้มาด้วย ให้เบลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่วงนี้หมดเวลาแล้ว เพิ่งมาใช่ไหมคะ เพิ่งมาดูย้อนหลังได้ไหม เพราะว่าเบลโชว์ตัวเลขเป็น 20 นาทีแล้วค่ะ ถ้าแบบคนมาใหม่ๆ แล้วเบลจะให้ดูกันทุกคนแบบนี้มันก็ไม่แล้วเนี่ย บ่แล้วแน่นอนค่ะ เบิ่งย้อนหลังเอาเนาะจ้า 467 เอาจดเอาเลย 467 46 47 67 ตัดเล่นนะคะ 467 46 47 67 แค่นี้ค่ะ 467 โอเคนะจ๊ะ สำหรับช่วงนี้ขอตัวพักก่อน เดี๋ยวเจอกันอีกทีรอบนึงนะคะ จะเป็นสำนักไหน เดี๋ยวเบลมาไลฟ์สดให้ดูอีกรอบนึงนะจ๊ะ สำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ